อันนี้จะเป็นกบทอดค่ะ นี่ ดูน่องไหม อ่ะ สักชิ้นเป็นไงน่อง เหมือนน่องไก่เลย ชิ้นใหญ่ น่องโหดู น่ากิน อีกแล้ว อันนี้เป็นแกงป่ากบอีกร้านหนึ่งนะคะ นี่ กบเด้งๆเลย ส่วนอันนี้เป็นกะเพรากบ นี่ ท่ามะกาต้องกบ ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นใหญ่นะ ดูสังเกตจากเนี่ยช้อนแล้วก็ เนี่ยดูขนาดชิ้นเนี่ยเห็นปะ ร้านนี้จะชื่อร้านกบทอดท่ามะกานะคะ อร่อยเด็ดแซ่บทุกเมนูเลยค่ะ น่องตัวใหญ่ใหญ่เลย โอ้โห เนื้อเด้งๆเลยค่ะทุกคน แนะนำเลยนะคะ